แองจี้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 จ๋า Good morning โอ้โอ้โอ้เละตุ้มเปะอีกแล้ว เละตุ้มเปะอีกแล้ว สวัสดีค่ะ ออกมาทั้งกล่องเลย ออกมาทั้งกล่องเลย สวัสดีค่ะ Good morning Good morning สวัสดีค่ะ มานี่มานี่ก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ กินข้าวหรือยัง มานี่ก่อน ไปไปมานี่กันแล้ว นี่กัน ทิวลิปทิวลิป น้องขมคนสวย มาตูมาตูม สวัสดีครับ สวัสดีครับ Ugly Man สวัสดีครับ Ugly Man สวัสดีครับ Ugly Man ชาบู ชาบูมาดูน้องเร็ว มา นี่เร็ว มาดูน้องนี่ มาเร็ว เร็วเร็วแองจี้จ๋า ขนุนมานี่เร็ว ขนุนมาดูน้อง ชาบูมาดูน้องเร็วมา ขนุน ชาบูมานี่ มาดูน้องกินข้าวเร็ว เร็วเร็วเอามา เอามา ขนุนเอามา ไม่มีใครสนใจแองจี้เลย อร่อยเลย อร่อยเลย Hello. What's your name? What's your name? Hello, sexy. What's your name? My name is Janet, and you? And you?